หักค่าจ้าง 0.25% เพื่อนำเงินส่งเข้ากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง จะต้องคำนวณจากฐานค่าจ้างไหน เบี้ยขยัน ค่า OT ค่าทำงานในวันหยุด หรือค่า OT ในวันหยุดจะต้องนำมาคำนวณ เพื่อหักด้วยหรือเปล่า พลอยสรุปให้ฟังใน LAWเคลียร์1นาทีค่ะสำหรับค่าจ้างที่จะนำมาหัก 0.25% เพื่อนำส่งเงินเข้ากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ความหมายก็คือเงินที่นายจ้างจ่ายเพื่อตอบแทนในการทำงาน ที่มีการจ่ายประจำในจำนวนที่แน่นอน ไม่ว่าจะเรียกชื่ออย่างไรก็ตาม เช่นเงินเดือน หรือว่าค่าครองชีพที่จ่ายให้เท่ากันทุกเดือนเลย โดยไม่ได้มีหลักเกณฑ์ว่าคุณจะต้องทำงานให้ได้แบบไหน ผลงานต้องเป็นยังไง หรือว่าห้ามขาลามาสาย เราจะขาดงานกี่วันมาสายกี่วันนายจ้างก็ยังจ่ายค่าครองชีพให้เท่ากันทุกเดือน แบบนี้ต้องมาคำนวณด้วยนะคะ 2 ก็คือ
เงินที่จ่ายในการทำงานวันหยุด
ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดประจำสัปดาห์ วันหยุดตามประเพณี และวันหยุดพักผ่อนประจำปี หรือว่าวันลาพักร้อน 3 นะคะ เงินที่นายจ้างจ่ายให้เราในวันที่เราใช้สิทธิ์ลา ส่วนเงินที่นายจ้างจ่ายให้ไม่ว่าจะเป็นค่า OT ค่ากะ โบนัส หรือเบี้ยขยันไม่ต้องนำมาคำนวณ เพื่อหักเงินและนำส่ง 0.25% นะคะ รู้กฎหมายแรงงานใน 1 นาที ฝากติดตามLAWเคลียร์ด้วยนะคะ